ครับสวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องจะแปลเขาเก้า Channel เอ็กซ์ สามกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆมา วันนี้อยู่ในเกมนะกานิชากันนะทุกคนทุกท่านก็นะในเวลาเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาทีปาก็แล้วโอเคมาวันนี้ไม่ดุนสามร้อยบาทนะครับออกมา จากเลยจังหวะมา โอเควันนี้ก็อยู่ผมแอดลอนก็มาทุนสามร้อยนี่แหละ รอบแรกนะครับของเกมกานิชาสำหรับวันนี้มา เอาสักเบ็ด แปดโอเคมาเทอร์โบแล้วจัดกันไปเมื่อนะ ดูสิวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเราหรือเปล่าเพราะเกมนี้รู้สึกว่าพลังแตกดีมากเออตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เข้าคอมโบทีนี่คือทุกคนนะ ยังโหดฟรีเกมมันก็โอ้โหดีมาก มาวันนี้ก็ชิวๆกันไป จอยๆกันไป enjoy ผม <laughs> โอเค ดูสิจะมีแตกหรือเปล่าโอ้โหจากสามร้อยลงมาค่อนข้างที่เร็วอ่ะ เฮ้ยลงมาร้อยสามสิบห้าแล้วตอนนี้ ลงมาหนักพอสมควรนะจากสามร้อยเอาจริงอ่ะ เออมาโอ้ยสามตัว ยังไง ยังไงโอ้เงียบเลย โอ้เจ็ดหกสิบห้าสิบโอ้ จะบอกต้องมีรอบสองรอบสามไหม เออเอาเข้าไปรอบโอ้โหฝืนคืนชีพเกือบตายชายโอ้โห เมื่อกี้คิดว่าไงมันก็ต้องเอาเข้าอีกรอบเป็นที่แน่แต่ <laughs> เออ มองยังก็ต้องเอาเข้ามาเมื่อกี้โอ้โห โอ้โหรอดมาได้แล้วคอมโบสวยด้วย เอาไล่ยาวเมื่อๆครับมา สองร้อยห้าบาท เออป่ะ ใช้ได้ อืม ถูกใจใช่เลยโอเคไหม นี่จัดไปไม่สนด้วย มารอบก่อนล่าสุดว่าเล่นก็โอ้โหบองก็มิ้น มาโคตรดีนะเพื่อนนะ อืม bet ต่ำๆเนี่ย bet สี่เป็นอะไรมัน bet สิบเออรู้สึกมันเข้าแล้วมันแตกดีมากเลย ผมก็ไม่นำเพื่อนนะ เอามาวันนี้โอเค โอ้ยไม่มา ดอกนี้จ่ายมาสามบาท โอ้แต่มันน้อย <laughs> จ่ายมาสิบดาทหน่อยอะเออเอ้ยยังไงต่อพ่อใหญ่อือหือยังไม่เข้าฝัก เข้าฝักเข้าฝั่งนะเออ อ่ะวายมาจากวันนี้เจเลอร์ป้าปะ สวย ยังไงสวยงามมาบอกว่าจากวันนี้ ไม่มีต่ออะไรวันนี้ เออ คิวมา โอ้โหไม่มีต่อ สวยไม่สามน้อย สิบไม่มาโอเค โนพลาดจันมา เคต้องมาแล้วแหละ โอ้โหยังไม่เข้าไงอะไรวะเนี่ยอะไร เออก็พยายามดันจัดไปครับมาสวย เยี่ยมเลยมันสาวนะคอมโบมันดี จ่ายไปที่หกสิบบาทนะโอเค เริ่มหนักแล้วไหมเริ่มแตกหนักแล้วไหม อือหือ scatter มีสองตัวไม่พอนะจริงๆอ่ะมาไม่เป็นไรมา โอ้ยสามร้อยเหมือนเดิมอ่ะโอ้โหกลับคืนสู่เกมโอ้โหจากก็โดนดูดหัวไปละ สวยให้ปั๊บดอกนี้จัดไปไวสองตัวโอ้โห มาโคตรดี มาโคตรดียี่สิบหกบาทนะเมื่อกี้ มาเอาต่ออย่างไรจ้ะวันนี้ ยังไงละจ๊ะโอ้โห scatter สองตัวไม่พอดีนะเพื่อน เออ ต้องแบบสามตัวมีลุ้นเลยแบบนั้นก็บอกแบบมีส่วนมีส่งบ้าง แต่เนี้ยเงียบมากเลย ยังไงต่อจังหวะนี้ แต่เดียวแล้วก็หายเนาะเออของผมไม่ค่อยตียาวอะไรเอาก็หล่นถุยดอกไม้ <laughs> ลิ้นรัว หกสิบสามบาทสวยไหม ได้ดีไหม นี่จัดไป สองร้อยหกสิบมา เราที่สองร้อยสามสิบสามเฮ้ยสวย ผมก็บินมาจ่ายมาเก้าบาทจากวันนี้ได้มาอีกสี่บาทนะมั้ง โอเคจ่ายดีไอ้ชาย เยี่ยมเลยมา มา อืมดอกนี้ขมิ้นจัดไปสวย อือแตกไปปั๊บเข้าให้ สิบบาท โอเค ก็แตกพอจ่ายไปเรื่อยๆอะ ถึงไม่ได้มากนะเออแต่ว่าคอมโบมาแต่ละทีจ่ายงานที่ใช้ได้เยอะ คืนนะคืนทุนนะ มาตอนนี้เข้าเนื้อมาโอ้โห โอ้โหเงียบ เกินไป อืมคิวสวย คิวบาร์แตกมา สิบไหลไปตรงนี้อ้าวป้าบเข้าให้หนึ่งทีคิวบาร์ โอ้ scatter สองตัวครับเพื่อน โอ้สามตัวไม่มาสงสัยต้องมา ได้เวลาของดีทีเด็ดวัดกันเลยดีกว่า ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบนะ scatter สองตัวละโอ้โห auto ที่ว่ามา <laughs> เฮ้ยมันตึงอย่างเพื่อน มันตึงมากเลยจริงๆอะ ว้าว เยี่ยมโอ้ย ว้าวจริงๆไม่ค่อยจะมา โอ้โหสักที อ๋อรอ scatter จากวันนี้ เงียบมากเลยเพื่อน ดูเนี่ยใน auto สามสิบมันจะมีโผล่มาให้เราบ้างหรือเปล่าอ่ะ มีอย่างมากแค่สองตัวนะเท่าที่เห็นนะในวันนี้ ในเกมก็จะเอาโหสองตัวแล้วโอ้โหบ่อยเกิน โอ้ เยี่ยมมา มารอบนี้ยังไง อือหือสองตัวแล้วเห็นไหมโผล่สองตัวโคตรบ่อย โอ้ดูทรงไม่ <laughs> เออดูทรงไม่น่ารอดนะเออ มา โอ้โหเยี่ยมเลย ว้าว เจ็ดสิบสามบาทมา สิบรอบสิบเปิดสายเพื่อนเอามา อันแน่อันแน่ยังไงต่อ โอ้ไม่มีต่อ อ๋อสามรอบสุดท้ายสามเปอร์สุดท้ายไหม scatter ไม่มีโอ้โหลงที่แปดสิบแล้วตอนนี้ อ่ายังไงโอ้ดูทรงน่าต้องเอาเข้ามาโอ้ยดีไหม ยืดชีวิตได้ปาบเขาให้เพื่ออยากทำตัน ผงขมิ้นช่วยจับอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โห ผงขมิ้นมาดีมากเลยเพื่อน เยี่ยมเลยไหม เยี่ยมเลยสบายแลมเลยคืนสู่ โอ้โห คืนสู่เกมกลับสู่เกม ลงที่หกสิบห้าสิบทีไรนี่โอ้โหกดดันมากนี่ปากไม่สวย เยี่ยมเลยกินไปกินเต็มหวานเจี๊ยบ เนียนหกบาทไหม ไอ้ฮันเน่ ฮันเน่โอ้สวย อะไรวะมันจ่ายทีอ่ะ ไม่ถึงสิบบาทนะเพื่อนนะ ดูจ่ายมาเจ็ดสิบหกสิบแบบนี้เดี๋ยวมันก็ดูดไปเหลือร้อยกว่าเหมือนเดิมอ่ะ โอ้นี้เล่นไม่ขึ้นจริงว่ะ ตึงจัด โอ้ตึงเกินจาน <laughs> มาโอ้ยวัวยังไม่เข้าวะ โอเคนะมาสองร้อยเก้าบาทคือมันมาเท่าทุนแล้วตอนเนี้ย ทุนสามร้อยเล่นไม่ไปไหนเลยดูดเข้าเนื้อเดียวเลยวันนี้ มา เอาสักหน่อยดีกว่า โอเค หกบาท จากนี้คิวบาร์ไหลไปดอกไม้อือหือสี่สิบห้าบาท ไปมาสวยครับสิบไหลไป อ่าฮะได้มาอยู่หกสิบเอ็ดบาทโอเค โอ้ยเริ่มขึ้นสักที เงียบมาตั้งนานนะเพื่อนนะ อือหือปาไปเต็มเต็มตรงนี้ อุ้ยผงกระมินนี่เจอจ่ายไปสามสิบเจ็ดบาทโอ้โหจ่ายมาดี เป็นสแปคขึ้นมาสี่ร้อยแล้วเพื่อน ผงกระมินใหม่ครั้งหนึ่งอือหือแต่ว่าจ่ายดีนะ เออมา เออสักที scatter ฟรีเกมไม่โผล่มาเลยนะเออ งงมากเลย ทั้งเกมยังไม่มีสามตัวยังไม่มีเพื่อน ตึงจ้าตึงโอ้ยมาสามร้อยโอ้โหสวยสองพันหนึ่งร้อยอ้าวแล้วอีกสักทีเบิ้ลชอบเบิ้ลยังไม่บอกโอ้ย นี่มัน triple นี่มาโอ้โหไม่สาวน้อยมาสามครั้งจัดไปครับสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบบาทโอ้เพื่อน พอไอ้นี่มาเนาะโอ้โหตึงมาก scatter ไม่มาสักที เกือบตายหลายรอบแต่ไม่ตายนะเออมากระดวงวันนี้ <laughs> อ่าถือว่า combo เข้าดีมากอ่าช่วงท้ายอ่ะสำหรับวันนี้ก็ได้พอยอดนี้มานะเพื่อนไว้เจอกันใหม่ครับผม